ปี 2563 ทุกประเทศทั่วโลกต่างเผชิญปัญหาโรคระบาดพร้อมๆกัน ความเลวร้ายที่ไม่ใช่เพียงแค่ปิดประเทศ แต่มันรุนแรงถึงขั้นพรากชีวิตผู้คนในเวลาไม่นาน มันคือโรคที่ยังไม่มียารักษา วัคซีนยังเป็นแค่ความหวัง ช่วงเวลาที่ทุกประเทศต่างต้องการอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่ดีที่สุด ทันสมัยที่สุด เพื่อช่วยเหลือนักรบด่านหน้าสงครามเชื้อโรค การมองเห็นฉากทัศน์ในอนาคตได้ไกลพอ ย่อมนำมาซึ่งแผนการรับมือที่ดีในปัจจุบัน 25 มีนาคม 2563 ในหลวงทรงพระราชทาน เครื่องช่วยหายใจจำนวน 119 เครื่อง จัดส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับผู้ป่วยหนักที่กำลังจะเพิ่มขึ้น แต่เดชะบุญไทยรอดพ้นโควิดระลอกแรกมาได้ กลางปี 63 ขณะที่คนไทยได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่เครื่องมือแพทย์พระราชทานยังคงทยอยจัดส่งไปยังโรงพยาบาลต่างๆ ทั้งเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจ ICU Monitor เครื่องช่วยกดหน้าอกเพื่อช่วยฟื้นคืนชีพ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ห้องตรวจหาเชื้อ Modular Swab Unit รวมไปถึงหน้ากากอนามัย Face Shield ชุด PPE นับแสนนับล้านชิ้น และในปลายปี 63 นั่นเอง ทุกพื้นที่ของไทย 123 โรงพยาบาลรัฐ 77 จังหวัดทั่วประเทศ ก็ได้รับเครื่องมือแพทย์พระราชทาน ครบทุกที่รองรับบุคลากรทางการแพทย์กว่า 250,000 คน สามารถช่วยเหลือคนไข้ 400,000 คนต่อวัน นี่คือแผนการรับมือสงครามโรคที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต สร้างขวัญและกำลังใจต่อบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อให้ชาวไทยได้อยู่เย็นเป็นสุขบนแผ่นดินของเรา